สวัสดีครับ EP นี้เรา เข้าไปที่ประตูนรกของเราในชั้นเคยนะครับ มีแกลสอยู่ข้างนอกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะขุดต่อไปนะครับ EP นี้ขุดต่อไปเรื่อยๆนะ หน้าเดี๋ยวผมก็จะมาตรงนี้ทำให้เป็นหินนะครับ นะ วันนี้ มาขุดกันก่อน นะครับ นี่ โอเค ขุดไปเรื่อยๆ วางทดสักหน่อยเพราะว่ามันมืดนะครับ นี่ก็ขุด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  โอ้ลาวาไม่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  โอ้ลาวาลาวาโอ้ลาวาลาวาโอ้ไม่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  โอ้ลาวา ทำไงดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ไม่ได้นะครับผู้ชมตรงนี้เป็นลาวา อันเนี้ยลาวาเนี่ย โอเค ต้องดูด้วยนะครับว่ามีลาวาหรือไม่นะครับนี่เป็นอุทาหรณ์ของเกม Minecraft นะครับ ขุดข้างบนหรือว่าข้างล่างก็ดูให้ดีนะครับ เกือบไปนะเนี่ย โอเค มันก็ไม่เจออะไรอันนี้คือทางเดินนะครับ นี่ เหมือนว่าเราจะพบอะไรอีกตรงนู้นนะครับเหมือนว่าผมไปทะลุมานะครับมันบั๊กนะครับ ก็ทะลุเหมือนเห็นอะไรอีกแล้วที่สเกเลตันอยู่นะครับ ต้องดูไว้ดีนะครับ pickaxe นี้ก็อีปังอีกแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนี่ไงว่าแล้ว พูดไม่ทันขาดคำต้องมาเกิดตรงนี้แล้ว โอเคเป็น skeleton ทั้งหมดเดี๋ยวผมเจาะให้หมดเลยนะครับ พร้อมอุปกรณ์เจาะทาง ไป เจาะเลย เอา บางที่ก็ไม่หายนะครับเพราะเราวิ่งเร็วเกิน ข้างล่างบรรยากาศโอ้มีโบนมิวด้วยเยอะจังเลยตรงนู้นก็มี แต่ว่าข้างล่างก็มีตัวนี้อยู่ดูให้ดีที่มันกำลังเดินนะ ไม่กล้าลงไปเพราะมันมีเยอะ ผู้ชมครับเห็นไหมครับพี่แจ็คว่าเวลาเขาทำทางไปประตูนรกเขาจะทำน้ำแข็งแล้วก็มีเรือไปมาได้นะครับแต่ว่าผมก็ ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์เราไม่เตรียมพร้อมนะครับ นะ อันนี้เราก็ขุดต่อไปโอเค ขุดนะครับ อันนี้คือเป็นทางจบแล้วนะครับทางนั้น เราก็ต้องต่อบล็อกเดินไปนะครับ แต่ว่าที่ ขาดไม่ได้คือข้างนอก ระวังไว้ด้วยนะครับ มือถือทำให้ผมต้อง เสียพลังงานอีกนะครับ นี่ เสียงแกน เนี่ยข้างล่างก็มีเยอะ นะ ผมก็ต้องต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ขุดทำทางเดินนะครับที่ว่าจะหวาดเสียวมากเลยนะครับ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอนี่ โอเคนะครับเราก็ขุดข้ามมือไปต่อไปกันนะครับ นะครับนี่ โอเคบางอันก็ขุดนะครับยังไม่ได้ขุด เพราะว่าเราวิ่งนะครับ โอเคก็เสียวๆหน่อยนะครับบางทีมันฆ่าผมด้วยนะครับอันนี้นะครับต้องระวังไว้ นะครับ ใครเล่น hardcore ก็ จงจำไว้นะครับ ว่าถ้าคุณ เล่นมาเป็นแบบนี้ คุณไม่รอดแน่นะครับ บางมือถือบางเครื่องนะครับ มือถือบางเครื่องนะครับ จะเหมือนว่าเรายังไม่ทันกดเดินมันก็เดินเองนะครับนี่แหละเหมือนว่า คอมโน้ตบุ๊กอะไรแบบนั้นเนี่ยต้องระวังไว้นะครับ เพราะดูดิข้างล่างมันก็ ดูแล้ว มันสลายจริงๆนะครับ ผมอยากไปขุดตรงนั้นจังเลย ไม่เป็นไร ปักทอดด่วน แล้วก็ ขุด เป็นกระดูกนะครับ สามารถเอาไปทำโบนเมลก็ได้ นะ โอ้ยิงอีกแล้วถูกยิงอีกแล้ว ก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์เฮ้ยไปต้องติดตามกับผมด้วยนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย